ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ ออเดอร์เข้ามาเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับ พรุ่งนี้ก็ต้องออกเดินทางอีก ลุงพลป้าแต๋นจะต้องเดินทางอีกนะครับพรุ่งนี้ ก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เป็นเงินทั้งนั้นนะครับ So much and your family thank you very much
ได้แต่สนิทบ่เฮ้ย
ครับบ่ได้ซ้ำนี่แหละครับ แค่นี้ก็เก่งอยู่เด้ครับ มาสร้างว่า
ไอ้ไรเขาเรียกข้าวอ่ะ
Rice คือข้าว
ไรคือข้าว
It's like lunch
It's like lunch
lunch breakfast คืออาหารเช้า Lunch คือเที่ยง
lunch คือเที่ยง
Dinner คือเย็น
เนี่ยคือเย็น
Understand? You know?
บออืม
Not you know?
บ่ได้หูเรื่องเลย
Not understand?
แตนกับแตน
โอ้
ใช่ อะไร
I am มืดตึ๊บ I am มืดตึ๊บบอก
เสือ
You can good speak English คุณสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีอ๋อขอบคุณครับ ถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มิสเตอร์แปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้ปิดคลิปก่อน
You can good speak English นะครับ
คอยสิปิดคลิปก่อนมาอ้าย
I speak English little snake snake fish fish
แอด ใคร
ขอบคุณครับ
ลุงบอกเบอร์โทรหน่อย
ลุงอยู่พัทยานะครับ
ฮะ
ก็ได้มีโอกาสนะครับไป ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดอ่ะเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังก่อนจบคลิปนะครับที่อาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ
โอ้ยเหี้ยกูไม่
พี่โอม พี่โอม พี่โอมครับ
ครับ
เบาหน่อยลูก
ครับครับ
เบาได้เบานะลูกพ่อไลฟ์สดอยู่นะลูก
ครับครับ
ครับผม ให้คุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราชเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เทวาอารักษ์นะครับ พระพรหมเทวา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
จะ
พระภูมิเจ้าที่ ด้วยเนี่ยด้วยอำนาจบารมีของ
Okay. Yeah.
สาธุ